ครับสวัสดีครับ SanMinifarm ครับนะ เข้าป่ามาเลี้ยงงัวป่าท่ามูลคือเก่าครับนำหางัวจักหน่อยครับเนาะ ป่าหกครับ เสียงกระดิ่ง ก็มีครับแต่ว่าถ้าเข้าป่าหกอีหลีนี่กระดิ่งก็หายากคือกันครับนะ ยิ่งอยู่แถวนี้ครับนะมีของไผแหน่ อันนี้จะเป็นของอ้อ ของ SanMinifarm อีกซุ้มหนึ่งครับนะกับของแมติกครับ นี่ครับ เสียงอยู่นี่ นี่ แม่หนึ่ง อีกซุ้มหนึ่งก็อยู่พี่ครับนะ ลิงกระโลง กระแรง ครับเนาะ ผมมีแตะคีกครับคีกหายครับ สังดังไม่แห้งก็เลยบ่ได้ใส่ครับนะนี่ของน้องวันครับมันมาสามขอกครับ แล้วก็จะมีตาดำที่ ย่างย่างเดียวครับผ้าหมู เพื่อนย่างไปใส่บ่ครับ ดิผมมาไกลแล้ว ออกจากป่ามาพี่ครับ สอหากัน นี่ครับ พาหมูย่างก็พี่ล่ะครับ ว่ากันไปใส่ครับ ตาดำเฮา นี่ บ่อยู่ครับนะวิธีการแก้ก็คือนี่ครับ เงยเสือกครับเนาะ ถ้าเลี้ยงยากเพิ่นย่างหลายบ่กินหญ้าจำเป็นต้องเหือยเสือกครับเนาะ ผูกเสือกปล่อยให้เพิ่นเหยียบไป กันงัวแลน งัวห่าวนะแต่เลี้ยงคนเดียวคอกเดียวเลี้ยงในป่างัวดื้อครับนะ เราต้องฝึก นี่ครับดื้อกว่าหมูครับพาหมูย่างครับ ถ้าดื้อเราก็จำเป็นต้อง ครับนะ ผูกเสือกครับนะ ผูกเสือกให้เพิ่นเหยียบนะครับเนาะให้เลยตัวเพิ่นจักหน่อยครับเนาะ การแก้ไขงัวดื้อครับนะ สักพักหนึ่งก่อนนี่ครับ เลยตัวเพิ่นจักหน่อยนะครับ ให้เพิ่นได้เหยียบไปกับงัวมักแลนครับงัวหาวเนาะ เอ่อมักตื่น พยายามครับเนาะมาเลี้ยงในป่า มี กระดิ่งกระโลงกระแลง กระดิ่ง กระดิ่งนะครับนะนี่ครับ ก็ใส่มานำครับเนาะ ให้เป็นเสียงครับได้นำหาพ่อง่ายแล้วก็ สมมุติป่าเล็กๆหกๆก็อาจจะ เอ่อเห็นง่ายกว่าครับเนาะนี่ครับมีกระดิ่งแม่แดง สำหรับแม่ตาดำนี่ผ้าหมูยางหลายครับเนาะมื้อนี้ก็เลยแก้ไขโดยการ ผูกเสือกครับนี่เห็นไหมครับ เงยเสือกอยู่บ้านเอิ้นเงยเสือกครับเนาะ ผูกเสือกไปนำนี่ครับเนาะ เห็นไหมครับ ให้มันเลยโตเพิ่นพอจับได้ครับเนาะ เลยมาช่วงระยะเฮาเขาไปใกล้แล้วเฮาสามารถจับส้นเสือกได้ก็ดีครับเนาะ ปลายก็บ่ต้องมี ปุ่มมีหยังครับเนาะ ให้เป็นธรรมดาครับถ้าเลี้ยงในป่าบ่ให้ มีปูดมีหยังครับเนาะ ให้เป็นปลายเสือกธรรมดาใส่ไฟร่นก็ได้ครับ บ่ให้แตกครับนะ นี่ครับ บ่ให้เพิ่นคล้องไม้นะครับเนาะ ก็ติดตามอยู่เรื่อยๆครับเนาะ เข้าป่าเข้าหยัง แต่เพิ่นหาวเพิ่นแล่นจั่งซี้กันให้ครับเนาะ ปล่อยออกมาจากคอกใหม่หรือเอาไปเลี้ยงใหม่สำหรับผู้ที่ซื้องัวมาใหม่เนาะ เอ่อถ้ามีเข้ามีสนตะไคร้ไว้ก็ให้ผูกเชือกครับ ผูกเชือกย่างเลยครับเนาะให้เป็นเชือกก็ดีกันนะผูกคล้องย่างปล่อยเพิ่นย่างครับบัดยามแล่นเพิ่นได้เหยียบเชือกเพิ่นจะได้บ่แล่นหาวหนีครับเนาะ แล้วก็ อยู่ในป่าถ้าเพิ่นบ่ค่อยกินหญ้าก็จัดการได้ครับเนี่ยการซ้อมงัวการฝึกงัว เอ้ยครับ ฝึกให้เชื่องครับเนาะตัวใดดื้อๆครับเนาะจัดการโดยการเสือกครับ ผูกเสือกเหื่อยเลย อ่าอันเรื่องนี้ป่ากระจังที่บอกนะครับมีกระดิ่ง แขวนให้เพิ่นนำจะมีเสียงครับ จัดการอีกรูปแบบหนึ่งสำหรับงัวดื้อสำหรับมือใหม่ ที่เลี้ยงครับเนาะต้องมีเสือกตลอดครับเนาะ สำหรับงัวไทยบ้านเนาะงัวที่เลี้ยงในแบบบ้านเฮาถ้าเกิดว่าเป็นงัวเอ่อ งัวที่มาจากฟาร์มงัว เป็นเลือด เกือบแท้พวกงัวใหญ่งัวหัวอาหารนี่บ่ยากครับงัวหมู่นั้นเป็นงัวที่เชื่องครับเนาะเลี้ยงง่ายบ่ค่อยแล่นครับเนาะ แล้วก็บ่ค่อยมากินจั่งซี้ถ้าสิเลี้ยงจั่งซี้ก็สไตล์นี้แหละครับเนาะ เลี้ยงในป่าก็ต้อง จัดการเพิ่นให้ได้ครับเนาะ ถ้าเพิ่นดื้อเพิ่นจัดการบ่ได้ก็ต้องนี่แหละครับ ใส่เสือกเลยครับซอยเหลือ นี่ก็เพิ่นตัด ไม้ยูคาแล้วเพิ่นก็เผาครับเผา เผาตอ เผาเศษยูคาครับถ้าเผาได้นะครับเนาะ จูดออกก็จะเป็นแปลนเป็นแปลนแล้วก็เพิ่นขึ้น งามกว่าเก่า เสียง หมาไล่ไก่ครับ ไก่ป่าครับเนาะ ได้บ่ได้บ่ฮู้ครับ ไล่ไก่ป่าครับ ก็ยังถือว่ามีอยู่ครับไก่ป่าเนาะ สำหรับ ในพื้นที่ทุ่งกุลาเนี่ย เนี่ยยังพอมีครับตอนนี้ก็เป็น ทุ่งกุลารัตนะอิหยังจั่งซี้ล่ะครับเนี่ยเพิ่นมักกินจั่งซี้ครับหญ้า สั้นๆเหี่ยๆจั่งซี้ครับนี่ ติดดิน กินเทื่อละน้อยครับเนาะ กินดินกินเทื่อละน้อยมักครับสไตล์นี้ครับกินดีครับ นี่ครับย่างอย่างเดียวครับเนี่ยตาดำเฮา พาย่างมาเป็นเดือนนะครับนะ ก็เลยต้องจัดการเพิ่นแบบนี้ครับเนาะ ให้เพิ่นได้เหื่อยเสือกไป ฝนตกครับเบิ่ง คือว่าสิตกแห้งครับเนาะ สองหยดสามหยดนี่ครับนะนี่ แทบสิแนมบ่ออกเลยครับ นี่ครับนะ ในป่าก็ต้องระวังครับเหือยเสือกก็ต้อง ผูกเชือกก็ต้อง ติดตามเพิ่นนำว่า ของใหม่บ่ครับแต่ว่าโอกาสของน้อยครับเนาะ เพราะว่าเพิ่นมี ปมบ่มีครับเนาะปลายเสือกบ่มีปมครับ อืมตัวใดดื้อจัดการจังซี่แหล้วครับเนาะ มันสิบ่ได้ไปเร็ว มาหมู่เรียนครับเอ้า ทำให้กลางมาแล้วครับเพิ่นกลับแล้วเพิ่น ทยอยมาแล้วพู้นครับ ผมแม่นสิได้ไปนำกันซะบ่ครับเนาะ เราต้องกินน้ำกันนะครับเนาะมื้อนี้ เป็นน้องว่านครับเนาะ มาสามคอกครับนะทำให้กลางเราไปเลี้ยงอยู่สวนอยู่นาเราครับเนาะ อยู่พูดห้องใส่กันแล้วอยู่ปลายกกแค้นครับเนาะหน้าปังมีหน้าเดียวครับ หน้าเดียวที่เฮ็ดครับปีนี้ เลาะหาดนี่ครับ ถ้ามาเลี้ยงก็ ระวังเขาบอนเดียวครับเนาะ ครับ มากันแล้ว มันจะเลี้ยงก่อน SanMinifarm อยู่หลายปีครับสองสามปี ตั้งแต่มาเลี้ยงน้ำเพิ่นครับเริ่มเลี้ยงงัว รวมๆแล้วก็สิว่าห้าปีแล้วครับเนาะ งัวคอกนี้อยู่ที่ห้าหกปีแล้วเนี่ย เตรียมกลับแล้วครับมื้อนี้ ครับนะอเมริกาแล้วมากับหลานครับนะ แม่วันแม่กลางอะ มาหน้านำเอางัวมาเลี้ยงนำนะ หน้าปังก็เฮ็ดงัวก็มี เงินบ่อึดครับ เงินเงินกองเต็มเดินอยู่ ท่านไปครับ
นั่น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 อีคอกู
เห็นยังครับเห็นยังครับยังคือไงทวนทวนนะครับนั่น ยังครับน้องเก่งเห็นยังครับ
โอ้ยไงมาหาแม่ละบัน
ว่างระเบิดแล้วครับ อืม
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
อืม เห็นยังเนาะเนาะเห็นปูปูครับ
เอ้ยตะปูตะปีมันไงมาใส่แม่น่ะ
ไงทวนทวนเลยครับความสุขสนุก
ว้ามันเบื่อ ว่าเขาได้เฮงเฮ็ดบัดโอ้ยหายใจบ่ได้ทำงานเลย
เมื่อกับเมื่อไปแล้ว ขึ้นไป
ไปเขากินนมอยู่พุ่น
ได้เสือกแล้วนั่น ดื้อหลาย จัดให้ยักเส้นหนึ่ง
ถ้ามันเหยียบเสืองน้ำมันจังบ่ไหว
อืม เมื่อวานก็เรียนรอบนึงอยู่เมื่อวาน
เรียนได้ใส่ไปทางใดบ่
ไล่เขาหนียังได้ยังเรียนปูนขึ้นสะพานทางวัดลัดให้วัน
อุ้ย
พากันไป
ยังได้ยังเป้งสันติกลับคืนเมื่อสิบ่ไป
เออไปบ่หมดเด้หมู่นึงก็อยู่พี่
สิบ่ไปหน้าเจ้าของซะบอกขันกลับไปสภาพ
บ่น่าเขาทะลัดแล้ว
อืม
เขาเตลัดให้เมื่อวานว่าซั่นมันแล้ว นำหาแล้วได้พุ่น อืมครับ แนมหน่อยยังครับอ่ะ ขึ้นแล้วครับเตรียมตัวแล้วครับจะไปก่อนทำให้ กลางกัน รอทีมงานอยู่ว่าครบไป อะไรลงกินน้ำจังหน่อยครับนะ มันเอาสิเมื่อแถวบ่ไปหรอกครับนะ สไตล์นี่ครับ สิไล่เมื่อแถวบ่อยากย่างนะครับนะ อยากกินครับ มันบ่ให้ บ่ให้กินผัดย่างครับ สิลงไปปลายนี่อยู่บ่บัดนี้ ออกมาเด้อออกมาเด้อ นะครับ มีกลางกินนมอยู่ครับล่องัวกินนมอยู่ ว่าสิให้เพิ่นไล่กลับก่อนเพิ่นพูนกินนมอยู่ไกลเพิ่น เลยต้องรอครับ พักนำ ส่วน ทีมงานสามของนี่ก็ เตรียมตัวจะกลับกันแล้ว เฮ้ย หมากับพ่อหมาหมาลายครับ ครับนะเอาดื้อครับดื้ออย่าพาโมไปกินเขาครับนะ ต้องเฮยเสือคือว่าครับ ไม่ติกลัดอยู่ทางพุ่นแล้ว ได้เวลาแล้วนะ ไปไป เฮ้ย มาเร็ว เฮ้ย มานี่ ขี้ดื้อนี่ ครับต้องใส่เนี่ยสูตรนี้ครับนะตัวได้ดื้อครับ สูตรนี้เลยครับใส่เสือกเลยครับ ขึ้นมาไปนั่น เฮ้ย ไปไป มาดู นี่ก็เตรียมโตนะครับนะ นี่ครับ ในกลาง มากันลาน ไปมาจากหน้า ไปเร็ว เฮ้ย เอากันแล้วเอากันแล้วเร็ว มาย่ามบ่กลับนี่บ่กินครับอันที่เมื่อนี่เป็นจังซี่ครับนะ สภาพเป็นจังซี่เลย เมื่อย่ามใดนี่ กินอย่างดีครับนะอากาศเย็นนะครับนะ ทำมา สี่โมงกว่าก็อากาศเริ่มจะเย็นเศร้าร้อนครับนะมันก็กินหญ้าดีซะแล้ว ก็เลี้ยงกินดีตอนนี้ครับตอนสิเมื่อครับนะแต่มันก็ต้องถึงเวลาไล่กลับเพราะว่า ค่ำมืดครับนะอยู่ดนบ่ได้งัวสันมืดมานี่ เลียนทั่วป่าแล้วครับลัดยากก็สิไปไสเนี่ยครับเนาะ ไปเลยไปเลย ไปเร็วไปเร็ว ไหลลงกินน้ำนั่น นะครับ ง่วงกินน้ำมันครับเนาะ เวลาทางหนามันมาลัดก่อนเวลาก่อน เวลามันตัวนี้แม่ตัวนี้แม่
งัวมันยามได้กินน้ำอยู่เรือนของมันบ่รัด
มันยากจังซี่
ของมันรัดยาก
ลัดยากมันยามแล่นหนีเลยมัน พาหมู่หนีตัวมันยากเข้าตัวมัน เห็นตัวหนึ่งไว้มันก็บ่อยู่ นี่ครับนะ ไปตัวหนึ่งบ่ได้ครับนะงัว ต้องรัดใส่กันให้ได้ครับนะแล้วเลี้ยงนำกัน ตอนตัวหนึ่งขึ้นสะพานไปก็ไปหมดหมู่ครับนะ ยากครับ บ่ได้กินน้ำไป ครับ เฮ้ย ไปไป ลงดู ย่านครับ เฮ้ย มาเร็ว น้ำกินน้ำ โอ้โห
ไปเป็นยังจังบ่ลง
เฮ้ยเลย นั่นนั่นนั่น
ลงค่ะ
เอาเลย ไป
ไปกินน้ำไปกินน้ำเอาห้องเออเลย
ลงรถ สาวลงไปนั่นละ นั่นละลงสูงกันละ ลงฮึบ
น้ำเด่นเราบ่อยากลงหอดกินน้ำกินน้ำ
ครับ
นะไปหิวนมตัวบ่
อืม
น้ำกินนมมันกินนม
หิวน้ำเด้ แต่ง่วนหน่อยหิวน้ำมากินนมครับแทนน้ำ นะครับอ่ะ กินกันแล้ว เอาเอาไม่กล้ากินน้ำเหมือนกันบ่ ทรงสีหิวน้ำครับนั่นนะ อ่ะลงมาแต่ว่าบ่ได้กินครับเจ้าของบ่ได้ไล่เพราะเพิ่นก็กินน้ำประจำอยู่แล้ว เอามาขึ้น
กินเขากินน้ำไปกินน้ำเขาคนหน้าสิว่าติ
เออมาบ่ทันเขาแล้ว เอาเร็ว
ไปไปไป ไป
เฮ้ย ขึ้นขึ้น
ไปไปไป
ไปเร็ว
ไปเมื่อเมื่อ ไป
ไปเร็ว เป็นเป็นตอนครับเป็นตัวยานกันไปยืนขวางกับประกล้าขึ้นไปครับ เฮ้ย มามา เขาหลุดครับเนาะน้ำตาล ไปเร็ว ครับน้องกับเพียบครับเนาะ ไปเร็ว ครับตาน้ำเฮา ไปไป ขึ้นสั้นครับนะพักก่อนจังหน่อยกินน้ำอิ่มจุกครับ ภารกิจมื้อนี้เราก็ ไล่กลับบ้านกันแล้วครับมา พอกันทำนี้สักก่อนครับเนาะ ถอดแก้เสือกให้ตาดำจังน้อยครับเนาะจับได้จับบ่ได้ก็ไปแก้อยู่คอกพุ่นละครับเนาะให้เพิ่นย่ำไปแล้วกัน ให้ฝึกให้เศร้าดื้อครับเนาะย่างหลาย พอกันทำนี้สักก่อนครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจครับผมขอบคุณครับผมสวัสดีครับ